เอาอีกแล้ว เอาติดห้องกลางบ่นั่นน่ะ มีเกาะท้องมันแหมมี เออ เอาสอดเข้าไปเกาะท้องคือมื้อนั้นนะ แง <laughs>
พวกมันหาของขาย โอ้เสียมีทำไมไปนอนน่ากลัว
ครับ
ใต้ฐานอันตรายนะ
บ่
อะไรแดง บานตมอย่างนี้แหละมันจังขึ้นไป
<laughs>
วางยาเองเป็นร่องเองนะครับ
ฝีมือเจ้าของบ่ มองห้องกลางเนาะมันนิ่มอยู่แล้วแหละ ก็ได้ยังเจอ
โอ้ยขายโซ่นั้นมาให้อะโซ่ขอหน่อย
เอียง โซคออยู่ได้
เจอลืมเอามา
ทุเรศน้ำปอน
แม่งขอเลือดเลยนิ้ว เดี๋ยวไม่เข้า อะไรวะ
ขึ้นบ่เนาะ โอ้ลงเรื่อยๆพอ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  รถบ่แห้งดึงบ่ขึ้นน่ะ พอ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 
เอ๊ะ เดี๋ยวแกะนั้นก่อนเดี๋ยวเช็คเสียง เดี๋ยวแกะนี่หน่อยเดี๋ยวเช็คเสียงเอา
บ่ขึ้นครับ
ตรงๆไม่ได้หรอก โอ้ทำไมล็อกไม่เสร็จ
ยำไปยำมามุนเบิดแล้วครับบัดนี้ ได้เหรียญตมแต่เศร้าแต่เนาะ เอาอย่าติดอีกเด้อ เออ หนักล้อครับ โอ้ยดินเหนียวตาย ลากไปสู่
โอ้ไหววะ
อะไร
ถอยไป แถวนั้นมันท่วมเหรอ สลิงอีกคันอยู่ไหนวะ
บ่ขึ้นครับดินก็เละตุ่มเปะ เอ็งถอยไม่ได้บ่ปอน ถอยมาดึงเฉียงเฉียงนี่
เฮ้ยเฮ้ยจับโซ่มา เฮ้ยจับโซ่มา
มาแล้วครับลากโสมาแล้ว พากี่โตมากกับเมื่อยแล้ว เฮ้ย
สวัสดี FC พี่เล็กสายดันทุกท่านครับ วันนี้เรามาเล่นโคลนอีกเช่นเคยนะครับ
ล่อตะขาบไป
รถนะครับทำไมเป็นงี้
ดินเหนียว เต็มเลยตายนักเปลือกน้ำมันอีกโอ้ย
แบกไปอีก
แดกน้ำมันไปอีก
เอาโซ่ขึ้นเกาะหางผานก่อนเร็ว เอาพาดไว้นั่นก่อน
เดี๋ยวหนึ่งถอดรองเท้าเก็บเข้า
ไหลเรียกว่าไหลมัน
ยังไม่เข้าเสร็จเลย
เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาดึงสองคันเลยเฮา ต่อกันเลย เอาผานลงบ่หัวหน้า เอาได้ครับ เดี๋ยวผมเอาผานลงก่อน อ้าว เอา
ทีมงานไหนเห็นติดหมดแล้ว เห็นเต็มเฟซบุ๊กเลย
เหี้ยขี้ดินแม่
เกาะข้างล่างเลย
ก็จะเกาะทั้งในตัว
อันเดียวก็พอมั้งพี่
ขี้ดินมันอั่นไหม
อะไร อะไร โอ้มันไม่ขึ้นมันยาก ขนาดเองดึงยังไม่ขึ้นดึงจนจมแล้วเนาะ จะให้พี่มาดึงมันจะขึ้นบ่
มันดึงตรงไง
แล้วไม่ดึงเฉียงอ่ะ
เออ มันจมกันหมดเขาดึงเสียงอ่ะ
พ่อลืมใส่เกียร์ว่ะ
ตายล้อรถแม่งว่าแม่นล้อรถบดวะ ยำเป็นห้อยเบิดเหรอพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเอ้ยบ่เคยจบบ่ฮู้ดอก
ไม่เอา ขาเป็นแผล
ได้กินเขาวแต่ในดอก ให้แม่ก็ให้กินเด้อ
ได้ยัง
เดี๋ยวละครับ
ได้แล้วบ่ เดี๋ยวผมติดสตาร์ทเครื่องให้ ปอนผูกกลางเลยเด้อ ฮะ มีเอาเหลี่ยม เอาเหลี่ยมนั่นมี ก็เอาหมองข้อมันก็ได้ มันจังสิขึ้น เอา เออก้อนนั่นแหละแต่เอาลงล่างอ่ะดี เล่นตมแต่เศร้าเลย
เด้อเด้อบักหลาเด้อเด้อ
ไปปอนเดินหน้าไป <coughs> โอ้ย <laughs> ใส่เกียร์ยัง เองพร้อมยัง ไปเลย ไป พอพอพอ พอก่อนพอก่อน ถอยมาก่อนปอน ถอยมาก่อน เอากระชากไปเลย เรียบร้อยครับ พอป่ะ ถ้าดึงขั้นเดียวก็บ่ขึ้นดอกนี่ ขนาดสองขั้นยังบ่ขึ้นเลย
ตรงนึกไง
เรียบร้อยครับ ถ่าชมไอ้ตอนติดรอบต่อไป <laughs> โอเคครับ สวัสดีครับ